รถของคุณถึงเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือยังคะ สวัสดีค่ะ ออยจากร้านยาง MTC พิษณุโลก วันนี้นะคะมีเคสลูกค้าเข้ามาถ่ายน้ำมันเครื่องค่ะ รถลูกค้านะคะ เลขไมล์ยังไม่ถึง 100,000 กิโล ลูกค้าเลยเลือกใช้เป็นน้ำมันเครื่องตัวนี้ค่ะ ฮาวาลีนสังเคราะห์แท้นะคะ 5W30 ค่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ร้านของเรานะคะ เรามีนี่เลยค่ะ แถมกรองให้ฟรีเป็นกรองยี่ห้อของซากุระนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเช็คให้ช่างเราเช็คก่อนได้นะคะ ว่ารถของลูกค้าถึงระยะเปลี่ยนถ่ายหรือยัง หากลูกค้าท่านใดสนใจใช้บริการติดต่อเราได้ที่ 0617938866 ค่ะ หรือ Line @MTC Thai หรือจะทักมาที่หน้าเพจก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเพจให้ในวิดีโอค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ